อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคนรอใส่บาตร รอใส่บาตร นี่ค่ะอากาศยามเช้าเมื่อคืนฝนตก สดชื่น ดูต้นไม้เขียวเลยจังเลยได้น้ำฝนทุกคน รอใส่บาตรเดี๋ยวพระจะมาทางนี้นะคะ ลูกชายลูกชายลูกชายมารอใส่บาตรกับแม่ พี่ไทยหนู รู้รู้แม่ส่องกล้องเขาจะไม่ชอบเข้ากล้อง เออ เดี๋ยวเราใส่บาตรก่อนลูกเดี๋ยวค่อยไปเที่ยวก่อนเดี๋ยวเขาไปเดินเที่ยวนะ ถ้าใส่บาตรแล้วจะพาเขาเดินเที่ยว ค่ะกับข้าวใส่บาตร นี่ผลไม้ในสวน ผลไม้ในสวนฝรั่งพริกเกลือ ผัดดอกหอม ใส่หมู เราใส่บาตรกันค่ะทุกคน นี่ค่ะผลงานของฝนเมื่อคืนนี้ เนี่ยต้นไม้ดอกไม้พุ่มหนาๆพอโดนน้ำฝนเขาก็ลู่ลงมาหมดเลย นี่ค่ะ ทุกอย่าง ลู่ลงหาพื้นหมดเลย ทองอุไรปกติ เอื้อมมือยังไม่ถึงเลยแต่เมื่อคืนโดนน้ำฝนนะทุกคนดูสิ นี่ เนี่ย มีแต่น้ำทั้งนั้นเลยทุกคน <laughs> มีแต่น้ำทั้งนั้นเลยดูสิ อ่อนลูกลงมาหมดเลยค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่าง ว่าตอนช่วงหน้าแล้ง เราตัดออกไปมั่งนะเพลี้ยลงเพลี้ยลงเขาต้นแดงหมดเลย ดอกเข็มเนี่ย เนี่ยเลยไว้ครึ่งหนึ่ง พอไว้ครึ่งหนึ่งพอได้ฝน เขาก็ออกดอกมาให้เราเชยชม นี่ค่ะ อันนี้หอมมากทุกคน หอมมากค่ะ แล้วตอนช่วงโควิดเรา เราชำมาไปขายได้เป็นพันเลยนะทุกคน นี่ นี่โควิดงานไม่มีเนาะก็ชำต้นไม้ไปขาย มะนาวมะนาวมะนาวที่เคยโชว์ให้ดู นี่ค่ะ แล้วก็ออกดอกเรื่อยๆนะ ออกดอกเรื่อยๆนะ ช่วงนี้มะนาว งาม แล้วก็ดกด้วย พอกินเลย นี่ว่าเราปลูกในกระถางนะทุกคน ปลูกใส่กระถางแล้วก็เอากระมังไปรองใต้ก้น เวลารดน้ำให้น้ำเขารออยู่ ถ้าช่วงไหนถ้าเกิดเราไม่อยู่บ้าน ก็จะใส่น้ำให้เต็มๆ กลัวกลัวเขาจะตาย นี่เห็นไหมทุกคน ข้างล่างก็ใส่ทรายอะเบตกันลูกน้ำ <laughs> นี่คือต้นไม้ทุกต้นระเนระนาดหมดเลยจ้า <laughs> ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวพระจะมาแล้ว เดี๋ยวเรารอใส่บาตรก่อน โอเคค่ะทุกคน บ๊ายบาย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอให้มีความสุขกับวันดีๆนะคะ เดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยด้วยค่ะ บ๊ายบาย